สวัสดีครับ วันนี้ผมยังหวนไพศาลเทคนิคนะครับ ก็จะมานะครับ เรียกว่ามารีวิวนะครับ มารีวิวเสียงของนะครับลำโพง tweeter ให้ฟังกันนะครับ ว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยเสียงแต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลำโพงนะครับแหลมจานหรือว่า tweeter แบบนี้นะครับ มันมีหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ อย่างตัวที่ผมยกตัวอย่างอันนี้คือยี่ห้อ Bluewave นะครับ วันนี้ผมตั้งใจนะครับมารีวิวครับเสียงนะครับ คือมาต่อจริงๆเลยนะครับ กับเสียงของแต่ละตัวนะครับ ให้คุณฟังนะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับว่าแต่ละยี่ห้อวันนี้ผมนำมาทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยี่ห้อด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบด้วย Bluewave นะครับ Cartier แล้วก็ เอ คิว แล้วก็สาว GroundZero สี่ยี่ห้อนี้ราคาก็แตกต่างกันนะครับ ท่านลองฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจไปซื้อนะครับว่าเอ๊ะ กับราคาประมาณอย่างเงี้ยเราจะซื้อตัวไหนดีนะครับ วันนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Bluewave นะครับรุ่นนะครับ บี ดับเบิลยู สี่ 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 เรามาฟังเสียงเขาดูก่อนครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมฟังผมเปิดจากวิทยุ Android นะครับโดยการโดยผ่านบลูทูธนะครับ ก็ใช้เสียงธรรมชาตินะครับ คือภาคใหญ่ของเขาเองเป็น Android Alpha นะครับรุ่น เอ แอล สิบ นะครับ ผมอาจจะเร่งเสียงขึ้นมานิดนึงนะครับ ครับ อันนี้คือเสียงของ Tweeter นะครับ แหลมจาน Bluewave นะครับ อันนี้คือใช้ ซี คุณภาพเลยนะครับ เป็นแบบไมก้านะครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับ รุ่นนี้นะเป็นตัวโครงเป็นสีดำนะครับ รุ่นนะครับ บี ดับเบิลยู สี่ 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 บี นะครับ อ่า ตัวที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังตัวที่สองกันนะครับ ตัวที่สองที่จะให้ฟังนี้นะครับ เป็นยี่ห้อนะครับ Cartier นะครับ Cartier นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Cartier จี ที ห้าห้าห้า นะครับ เสียงเป็นยังไงเรามาฟังกันนะครับ ตัวที่สองนะครับ ผมให้ฟังนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ บางทีคุณบอกว่าอยากจะซื้อแหลมจานสักคู่หนึ่ง บางทีก็นึกไม่ออกนะครับว่าตัวไหนเสียงดีเสียงเป็นยังไงแต่ละตัวนะครับ ถูกแพงนะครับ ต่างกันยังไง วันนี้ผมก็เลยเอามาให้ฟังกันแบบจะๆเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปเปิดเพลงเดิมสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เปิดเป็นเพลงเดียวกันนะครับ จะได้ฟังแบบเอ่อง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Gratia นะครับ รุ่น จี ที ครับ ห้าห้าห้า นะครับ ให้กำลังขับนะครับ ที่เขาเขียนไว้ตามสเปคคือสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ ลำโพงพวกนี้ผมแนะนำนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผ่านกับ Power Amp นะครับ แล้วก็ไปเปิดกลางแจ้งเนี่ยเสียงดีนะครับ บางทีถ้าเกิดฟังในรถนะครับ ปิดประตูฟังเนี่ย เวลาผ่าน power แล้วมันจะรู้สึกว่าเสียงมันจัดเกินไปนะครับ แต่ก็อยู่ที่คนชอบด้วยนะครับ อยู่ที่คนชอบนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะครับ คือ Gratia นะครับ ครับ ตัวที่สองผ่านไปนะครับ เรามาดูตัวที่สามกันนะครับ ตัวที่สามจะเป็นยี่ห้อ เอ คิว นะครับ เอ คิว นะครับ หรือว่า Audio God นะครับ วันนี้นะครับ ไพศาลเทคนิคของเราก็มาให้ฟังกันแบบจะๆเลยนะครับ เพื่อที่ไปประกอบการตัดสินใจก่อนซื้อนะครับ ว่าคุณชอบตัวไหนนะครับ ทุกตัวนี้ผมเปิดเท่ากันหมดนะครับ เปิดเท่ากันหมดนะครับ ตัวนี้เป็น เอ คิว นะครับ รุ่นนะครับ เอ คิว นะครับ ห้าห้า เอช ที นะครับ ซี เอ็ม ห้าห้า เอช ที นะครับ ครับ ตัวนี้เป็นโครเมียม เป็น เป็นชุบโครเมียมสีขาวนะครับ เอ คิว แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นยี่ห้อของเขานะครับ แล้วก็เป็น serial number นะครับ อ่า นะครับ ตัวที่สามผ่านไปแล้วนะครับ สามยี่ห้อนะครับ เรามาดูตัวที่สี่กันนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ GroundZero นะครับ รุ่นนะครับ จี แซด ซี ที สามห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ บี นะครับ ตัวนี้เป็นถือว่าเป็น tweeter แหลมจานที่แพงเลยนะครับ เพราะตัวหนึ่งนี่เกือบพันนะครับ เราเริ่มตั้งแต่ราคานะครับ เออ นะครับ ราคาเริ่มราคาเริ่มแรกนะครับ แล้วก็ที่สองที่สามที่สี่มาให้ฟังกัน สี่รุ่นด้วยกันนะครับ เพื่อให้คุณนะครับ ก่อนที่คุณจะซื้อนะครับ แหลมจานนะครับ สักยี่ห้อหนึ่งที่คุณ ถ้าคุณเลือกอยู่ในสี่ยี่ห้อนี้นะครับ คุณก็ลองฟังแล้วก็ลองเปรียบเทียบตัดสินใจกันดูนะครับ กับสี่ยี่ห้อนี้นะครับ วันนี้ผมตั้งใจนะครับที่มารีวิวเพื่อให้คุณนะครับ ประกอบการตัดสินใจในการที่จะซื้อแหลมจานนะครับ ครับ ก็โอเคนะครับ ท่านที่ชอบยี่ห้อไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bluewave นะครับ Gratia นะครับ หรือว่า AQ หรือว่า GroundZero ก็ไปพิจารณาครับ ลองฟังไปฟังมานะครับ ถ้าใช้หูฟังจะชัดเจนขึ้นนะครับ เพื่อคุณประกอบการตัดสินใจง่ายขึ้น วันนี้นะครับผมเฮียหงวนไพศาลเทคนิคครับ ตั้งใจมารีวิวนะครับ ให้คุณได้ฟังเสียงนะครับ ของแหลมจานแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพื่อนะครับไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ ช่อง YouTube ไพศาลเทคนิคของเรานะครับ ถูกใจช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็นะครับเราก็จะมีผลงานนะครับมาหรือว่าจะมี อะไรดีๆมาให้มาให้มาให้ดูให้ชมกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ